กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเค วันนี้พี่ก็จะมารีวิวทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมแล้วก็อะไรเบ็ดเตล็ดต่างๆ เราก็พูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันที่ แปด ด้วยนะครับผมก็โอเค ก่อนอื่นครับ Sky Wing นะครับ Sky Wing นะครับผมนี่อันนี้นี่เจ้าตัวนี้คือเป็นแจกฟรีหรือใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็ <coughs> จะว่ายังไงดีอะก็คือเดี๋ยวเขาก็เอามาขายนะครับ แต่ไม่ต้องรีบร้อนหรือใครอยากได้วันนี้เลยก็มีนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเดี๋ยวเราพูดท้ายคลิปเนาะกิจกรรมนี้ก็คือพี่ก็สอนไปแล้วนะครับผมเป็นการ top up นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้ Sky Wing ใหม่นะครับผมเป็นแบบเพลิงเลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมตรงตัวเครื่องนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับอ่าใครอยากได้เลยก็ top up นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่ไม่มากไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอดีพอดีนะครับผมก็โอเค ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ พี่ก็ไม่ได้รีวิวนะครับ หมัดน้ำแข็งหมัดม่วงไปแล้วก็ออกมาเป็นหมัดน้ำแข็งอีก โอเค ดูถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับผมพี่จะบอกว่าจะมารีวิวนะครับผมแล้วบางคนบอกทำไมพี่ไม่สุ่มอะครับผมบอกพี่ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าพี่รอสิ่งใหญ่สิ่งหนึ่งอยู่นะครับผมก็คือนี่เลย เป็นปืน อี โว ใหม่อาวุธแห่งตำนานกำลังถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง อาร์ เอ เค Dragon แล้วก็ครอบบ้าแล้วก็สกาเมกาลดอนแล้วก็นี่ครับเป็นซองยาวครับเป็นมังกรพิษนะครับผมพี่รอตัวนี้อยู่นะ จะมาประมาณสิบห้าแล้วมั้งพี่ว่านะ ก็มานี่เลยพี่ก็จะไม่ใช้อะไรเลย พี่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลยนะครับผมพี่ก็อยากได้แบบเออที่มันเอาไปใช้ได้ไม่ได้ชุดเชิ้ตนี่พี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมอะไรที่มันแบบเป็น stack ปืนอะไรงี้พี่ก็จะเล่นนะครับผมโอเค ก็มานี่เลยถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค พูดถึงนะ อันนี้ก็ปีกนะก็มาเล่นได้ครับ แต่พี่จะไม่เล่นกิจกรรมอะไรพี่จะรอแค่ปืนนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยมาเรามาดูทางด้านของสัตว์เลี้ยงใหม่กันดีกว่านะครับผมหรือใครแบบทำแบบพี่ก็ได้ครับรอปืนดีกว่านะครับปืนมันบวก stack นะครับผมก็อัตราการยิงสอง damage หนึ่งก็ดีนะครับผมโอเคอ้าว spoil ไปซะแล้วโอเค มาเรามาที่มาดูที่ moony นะครับมันชื่อ moony นะไอตัวนี้นะ เป็นเอเลี่ยนต่างดาวนะครับผมตัวนี้นะอ่ามันจะลอยลอยลอยได้ด้วยนะ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปแต่ตัวอื่นมันเดิน แต่ตัวนี้คือมันจะลอยตามเราไปทุกหนทุกแห่งนะครับมันเออมันก็ตามอยู่แล้วปะ <laughs> อ่ามี skin ด้วย นี่ประมาณนี้นะครับผมนี่โอ้ skin นี้สวย skin นี้สวยพี่ชอบเหมือนแบบฮิปฮอปฮิปฮอปดีนะครับผมแล้วก็ skin ที่สามก็ประมาณนี้ก็คือทำการสุ่มนะครับผมก็คือเหมือนเป็นแบบสุ่มนะ แต่ไม่ต้องแบบตะบี้ตะบันนะครับ คือดูโทเค็นนะ ดูโทเค็นประมาณ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับ หรือรอเปิดขายก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ โอเค เรามาดูความสามารถของมันดีกว่านะ เข้าไปที่ moony นะครับผม โอเค นี่เลย ความสามารถของ moony นะครับ นี่เลย ประมาณนี้ลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างอยู่ในสถานะการกระทำอ่า การกระทำคืออะไร อ่าบางคนบอกการกระทำคืออะไรพี่ เช่น อาทิเช่น กินเห็ดซ่อมเกาะชุบเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้เครื่องสแกนวงอะไรประมาณนี้ หรือปล่อยโดรนนะครับผม หรืออะไรประมาณนี้นะ ที่มันเป็นเหมือนไม่ให้เรากดบวกนะครับผม หรือเราจะยิงเครื่องจัมป์ก็ได้ เครื่องจัมป์แบบที่อยู่โหมดทั่วไปนะ อ่า ที่มันยิงอ่ะ ที่มันยิงเกาะสวรรค์อ่ะ อ่า ที่เป็นจัมป์จาก สุสานมา มา ตรงไหนดีอะพี่จะบอกเออ นั่นแหละ ก็คือไอ้ตัวที่มันกดบวกอะเช่นซ่อมกอกชุบเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลเวลสูงสุดก็คือเวลเวลก็คือเลเวลสามหรือเปล่านะ อ่าเลเวลสาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเหมือนเราดึงอยู่โดนยิงร้อยหนึ่งก็ เท่าไหร่เข้าแค่ไม่ถึงร้อยนะครับ ผมก็เข้าไปประมาณเจ็ดสิบสมมุตินะ ถ้าเกิดยิงสามสิบก็เข้าประมาณสัก อ่าสิบสองสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ ผมก็ตัวนี้ก็ดีนะครับ ผมก็ไปหาจับจองกันได้นะครับ ก็เป็นอะไรหลากหลายในอย่าง หรือใครเล่นสี่สี่ชอบชุบเพื่อนก็เอาไปเล่นได้นะครับ เป็นทีมทีมนะครับผม อ่า อันนี้คาตานะใหม่นะครับ ก็ไปเล่นได้ในกิจกรรมนะครับผมสามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วย <coughs> เหมือนแบบมรกตมรกตนะ อ่า พี่ก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ พี่ก็เล่นแต่กิจกรรมนะครับ พี่ก็ไม่ได้สนใจอะไร พี่ก็รอแค่ปืนนะครับผมตอนนี้นะ ตอนนี้เลยพี่พูดตรงๆเลยคือพี่มีเพชรอยู่นะ แต่ก็คือไม่ได้สุ่มเลยนะครับผม <coughs> นี่หมัดสายฟ้านะ ไอ้หมัดน้ำแข็งดีพูดผิดพูดถูกอีกแหละ โอเค ก็ประมาณนี้เลยกับหมัดน้ำแข็งหรือคาตานะอยากได้ก็ไปเล่นครับ แต่เกิดปืนมาไม่มีเพชรนี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูกิจกรรมนี้มาย้ำเตือนกันดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมดูแล้วก็ปิดได้เลยครับ วันที่แปดนะครับ ย้ำให้เข้ามานะครับผมตีสี่เป็นต้นไปวันที่แปดวันเดียวนะครับผมก็คือเข้ามารับตัวละครฟรีเลยหนึ่งตัวครับ อ่าอันนี้เป็นไงครับผม วันที่แปดเหมือนกันครับ จะเป็นคูณสองหมดเลย <coughs> เลขคูณสามสี่ขออภัย อ่า แล้วบางคนบอกพี่แล้วเอามาทำไม นี่เลย เอามาแลกชิ้นส่วนความทรงจำหรือใครอยากได้แคลรี่เอยหรือปลุกพลังฮายาโตะปลุกพลังแคลรี่หรือตั๋วไดมอนด์หรือตั๋วสุ่มปืน ก็แล้วแต่น้องเลยครับ แต่สำหรับพี่นะครับ พี่บอกเลยสำหรับพี่ก็คือ พี่จะเอาทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อมาแลกทางด้านของชิ้นส่วนความทรงจำนะครับผมเพื่อจะอัพตัวละครทั้งหมดของพี่เลยนะครับผมให้มันเต็ม อ่า ประมาณนี้เลย หรือ รับตัวละครใหม่แล้วก็อัพให้มันเต็มไปเลยนะครับ และอันนี้นะครับก็รับวันที่แปดเหมือนกันเป็นพวกที่ collab นะครับ เช่นใครเอ่ยใจ ใจไม่ใช่ใจ อ่า ตัวใจนี่นะครับผม อ่า เป็น ยิงแล้วก็ใส่แม็ก แล้วก็เคนะครับ แล้วก็เอโรกนะครับผม แล้วก็ใครอีกอ่ะ อ่า นี่โจตานะครับ แล้วก็สกายเลอร์ แล้วก็โครโนนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่มีนะครับ สามารถกดเช่าได้เลยนะครับผม หรืออยากเล่นตัวไหนก็กดรับให้หมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลย วันที่แปดนะครับ รับตัวละครฟรี อ่า แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนจะไปขอพูดทิ้งท้ายไว้เรื่องกิจกรรมนะครับผม ก็คือนี่เลย อ่ะ พี่ขอเน้นย้ำนะครับ สำหรับคนที่มี carry ปลุกพลังแล้วครับ ก็ไม่ต้องแลกอะไร แลกชิ้นส่วนความทรงจำแบบพี่ไว้แบบนี้เลยนะครับ แลกไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย ขอให้แลกไว้เยอะๆนะครับผม ก็คือกด กดแลกไว้เลย คือหนึ่งอันร้อยห้าสิบนะครับ คิดดูถ้าเกิดเรามีเป็นร้อยอ่ะ อ่ะ แล้วแลกไป มันจะเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม อ่า เยอะอยู่นะ อ่า ประมาณตก สองหมื่นแล้วมั้ง ก็เบ็ดเสร็จนะครับผมก็ต้องลองดู หรือใครอยากได้ตั๋วเพชรก็ไปสุ่มเอานะครับ ก็คือฝากไว้ด้วยนะครับว่าตรงนี้ แต่ที่สำคัญเลยพี่คิดว่าชิ้นส่วนความทรงจำมันดีกว่านะครับ ดูตัวอย่างนะครับ พี่อัพเต็มหมดแล้วเกือบเต็ม เหลือเลเวลห้า อัพของพี่ maximum เลยอะ สูงสุดก็คือเลเวลห้าแบบนี้ อ่ะ ตอนนี้พี่ติดทางด้านของนี่นะครับผม ราฟาเอลนะครับผม คือเมื่อเราใช้พวก snipe Barrett หรือคาเก้าแปดนะครับผม คือจะยิงเก็บเสียงอัตโนมัติและศัตรูที่ down ในโหมด สี่ วี สี่ หรือเล่นเป็นทีมถ้าเกิด down นะครับผมเลือดจะลดแบบโคตรไว เออ มันมันมากเลยตัวเนี้ย คืออัพมาใหม่นี่สุดยอดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย และการสุ่มนะครับสำหรับตัวละครไหนที่เราไม่มีจะทำการสุ่มเราจะไม่มีทางได้ซ้ำนะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพอคร่าวๆเนาะเผื่อคิดถึงกันนะครับ เพราะช่วงนี้ อาร์ วี ก็เดือดอยู่เหมือนกันครับ พี่ก็ทำแต่ อาร์ วี นะครับผม โอเค ก็กดรับไปเช่า กดให้หมด ยิ่งกดให้หมดก็ดีนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่มีนะครับ ก็กดรับให้มันหมดไปเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นอะไร อ่า และทิ้งท้ายนะครับ ผมก็คือสำหรับคนที่ไม่มี Sky Wing หรืออยากได้ skin ของ Sky Wing นะครับ Wing หรือว่ามัน Wing เนาะ อ่ะ Sky Wing นะ เอ้ย ไม่เรียก Sky Wing ไง Sky มันคือยานนั่นแหละ อ่า มานี่ก็ top up ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร หรือใครอยากได้ moony นะครับ อ่า เอเลี่ยนจากนอกโลกนะครับ ผมก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่จะลด damage จากการโดนโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอยู่การสถานะการกระทำ เช่นซ่อมเกาะดึงเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า และทิ้งท้ายครับ ไม่ต้องตะบี้ตะบันสุ่มให้ได้นะครับ เอาแค่โทเค็นมันได้ประมาณ ยี่สิบห้า เราก็ได้แล้วครับ moony นะครับผม และนี่ก็เป็น skin นะ นำโทเค็นมาแลกตรงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เผื่อลืมนะ โอเค ก็สวยดี เป็นเอเลี่ยนนั่งอยู่บนรถครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม